อย่าพลาดนะคะ ชาวชีวิตธุรกิจที่มีความสุขค่ะ ในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมนี้นะคะ มาเจอกันพบกับนักวิเคราะห์ชั้นนำในรายการนะคะ วัดฝีมือตัวตน ว่าใครเป็นใครฝีมือกันขนาดไหนนะคะ และเราจะมอบสิทธิพิเศษสำหรับทุกท่านที่มาในงานวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมนี้ ต่อเนื่องจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความสุขของปวงชนชาวไทยนะคะ ซึ่งเราจะได้เจอร่วมกันในช่วงส่งท้ายปีนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดข้อมูลกันนะคะ ที่เบอร์ 086-490-2823 คุณลงทุนกับเรา เราก็จะลงทุนกับท่านนะคะ ไปเจอกันนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะไปพูดคุยกับคุณเพิ่มสินเลิศรัฐการนะคะ ซึ่งเป็นบรรณาธิการหนังสือนิตยสารคนรวยหุ้นนั่นเองนะคะ หรือว่าเจ้าของในโปรแกรมระบบ Astro นะคะ Technical Analysis นะคะนั่นสวัสดีค่ะ คุณเพิ่มสินค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะจริงๆก็เป็นคนเก่าคนแก่ในวงการมานานหลายคนคงจะคุ้นหน้ากันนะคะ
ก็หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะแต่สำหรับคนที่อยากจะรู้จักค่ะก็อยากจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยแนะนำนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เดิมเลยเนี่ยผมก็การศึกษาเนี่ยผมจบเศรษฐศาสตร์มาจบเศรษฐศาสตร์จากรามคำแหงจบเศรษฐศาสตร์จากนิด้า
ค่ะ
ค่ะ
นะก็ถือเป็นนักเศรษฐศาสตร์ เข้าทำงานแรกๆก็ไปสอบกพ.เข้าอยู่กระทรวงการคลัง
ค่ะ
แล้วก็อยู่ไปอยู่สภาพัฒน์พรรคใหญ่ๆรวมก็10
อือฮึ ค่ะ
กว่าปีฮะ
ค่ะ
แล้วก็ออกมาทำธุรกิจเอง
อืมค่ะแล้วหลักสูตรที่อาจารย์ใช้ในการดู
ด
เป็นหลักสูตร
ลงทุน
ูลงทุนเนี่ยสมัยแรกๆเลยเนี่ยผมก็เหมือนกับคนนักลงทุนทั่วไปก็ดู
ค่ะ ค่ะ
fundamental สัก 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย
อืม
technical ไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่
ค่ะ
ดู fundamental เนี่ยลงทุนก็ไม่ค่อยได้สตางค์ขาดทุนอยู่ประจำนะฮะ
ค่ะ ทำไมฟันยังไม่ได้ตังค์อีกโอ้
ค่ะ
ครับ
โห
เสร็จแล้วก็ไปเรียนเทคนิค
ค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยสัก10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นของใหม่มากเลยไม่ popular เหมือนปัจจุบันสมัยก่อนในคอร์สหนึ่งเนี่ยประมาณ
ค่ะ
50,000 บาท 70,000 บาทนะครับ
อืมค่ะ
คนหาคนสอนได้ไม่แค่กี่คน
อือ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ราคาลงมาก็ตัดศูนย์ออกตัวหนึ่ง
หือ อ๋อ
นะครับที่เรียนกัน
ค่ะ
ก็ใช้ทั้งสองวิชาเนี่ย
โชคโชน
ค่ะ
โชคโชนแต่ก็โดนกินหมดนะครับโดนกินหมด
โดนกิน <laughs> อยู่
ก็พยายาม
วงการกี่ปีแล้วคะ
สักประมาณสักปี40 40 กว่าๆหน่อย
ตอนเศรษฐกิจล่มเหรอคะ
ฮะหลังจากเศรษฐกิจล่ม
อ๋อก็ผ่านจุดพีคสุดของตลาด
หลังจากเศรษฐกิจ ฮะ ครับผ่านจุดพีคสุดก็ดูตอนสมัยก่อนก็เราก็เริ่มเห็นตลาดหุ้นเริ่มดีก็ลองมาลงทุนดู
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ตลาดบูมบูมบางทีก็เราก็ลงทุนเหมือนกับคนทั่วไปส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้สตังค์นะครับ
ค่ะ อ๋อทำไมบูมบูมไม่ได้ตังค์อ่ะ
ก็ใจก็แขว่งตัวนั้นดีตัวนี้ดีเอ๊ะอ่านหนังสือบางทีวันๆอ่านหนังสือพิมพ์อ่านหนังสือวารสาร
ข่าว
อ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยเคย
อืม
ค่ะ
รับมาสัก 7-8 ฉบับอ่านทั้งวันเลยอ่านตัวนั้นตัวนี้จนเลือกหุ้นมันก็แจ๋วมากนะซื้อไปแล้วก็ลงเหมือนกันนะฮะ
ข่าว อ๋อ บรรลุแล้วว่าข่าวคราวอะไรต่างๆก็ไม่ได้ สำเร็จใช่ไหมคะ
ครับไม่ก็ถือว่าไม่สำเร็จก็มาเรียนเทคนิคก็พออยากไปช่วยได้แต่ช่วยได้เนี่ยมันก็จังหวะมันเอ๊ะซื้อแล้วมันก็ไม่ขึ้นสักทีมันน่าจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ฮะ ก็ต้องพยายามหาวิธีอื่นว่าเอ๊ะเราจะมาช่วยทำงานได้ไหมพอดีตัวเองเนี่ยก็เป็นคนทำงานอยู่ประจำอยู่ด้วย
อืม
ค่ะ
อืม
ที่จะมานั่งเฝ้า แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเฝ้าหน้าจอทั้งวันนะเพราะ
ค่ะ
คิดว่าตัวเองก็ทำงานได้หลายอย่างชีวิตนี้คงไม่อยากที่จะมาเล่นหุ้นได้สตังค์อย่างเดียว
ค่ะ
หรือเสียสตังค์อย่างเดียวนะครับ
อืม อ๋อค่ะก็หาวิธี
ก็หาวิธีอื่น
หาวิธีคือผ่านมาทั้งล้มเหลวทั้งสำเร็จใช่ไหมคะ
ครับครับ
ก็รู้แล้ว
ก็ส่วนใหญ่จะล้มเหลวซะมากกว่า
เหรอฮะอ๋อค่ะ
ส่วนใหญ่ พอสมมุติเราเคยเล่นได้สัก4 ล้าน5 ล้านเนี่ย
ค่ะ
พอไปแป๊บเดียวพอตลาดตกก็หมดแล้ว
อ๋อก็เหลือเท่าทุนหรือติดลบไปเออ
นะฮะ ถ้าทุนแล้วติดลบไปก็เป็นอย่างนั้น
โอ้แปลว่าเล่นยากเหมือนกันนะ
ก็เล่นยากครับเพราะตลาดหุ้นเนี่ยเป็นตลาดเซียนนะครับ
ค่ะ
เล่นยากครับเอาจริงๆแล้วปัจจุบันก็ยังเล่นยาก
คือเซียน เซียนทุกวงการมาเจอกัน
เซียนปราบเซียนใช่ฮะ
เก่งเรื่องการค้าเก่งหมอเก่งวิศวะมาอยู่ตลาดนี้ปั๊บ
ใช่ ครับ
ตาย
ตายเพราะว่าทุกคนเข้าไปเนี่ย ต้องการเงินหมดนะต้องการเงินของคนอื่นก็จะมีเทคนิคสารพัดในการศึกษาในการเรียนรู้และในการเทรดหุ้นเพื่อให้ได้สตางค์เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ เออ
ก็ถือว่าสุดยอดของวิชานะก็อยู่ที่ตลาดเนี่ย
เออแต่ปัจจุบันก็อยู่จนถึงตอนนี้ละ
ถ้าอยู่ถึงตอนนี้
ไม่ตายไปจากตลาด แล้วก็บุกเบิกเข้ามา
ก็ ครับบุกเบิกเข้ามา
ค่ะ
เราก็พยายามสมัยก่อนนะที่ผมไปศึกษาเพิ่มเนี่ยก็คือศึกษาวิชาโหราศาสตร์ที่มาใช้ดูเรื่องหุ้นเรื่องการลงทุน
ค่ะ ค่ะ โอ้จบเศรษฐศาสตร์จบอะไรมาอืม
ครับ
โหราศาสตร์ด้วย
ค่ะ
ก็
ค่ะ
เสร็จก็คล้ายๆกันวิชาเศรษฐศาสตร์กับโหราศาสตร์เนี่ยมันจะมีส่วนเหมือนกันอย่างก็คือวิชาว่าด้วยการพยากรณ์
ค่ะ อ๋อค่ะ
เศรษฐศาสตร์เนี่ยก็ใช้ตัวเลขมา run model run regression
ค่ะ
เพื่อที่จะหาอนาคตที่จะรู้อนาคตว่ามันจะไปได้มันจะดีไหมตัวไหนจะดี
ค่ะ
โหราศาสตร์เหมือนกันโหราศาสตร์แต่อาศัยดาวโคจรบนท้องฟ้าในจักรวาลนี้เอามาดูที่ว่ากับชีวิตกับธุรกิจว่ามันโคจรอนาคตเนี่ยมองอนาคตเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะใช้หลักเดียวกัน
เออ
ใช้หลักพยากรณ์เหมือนกันแต่ผลวิธีการศึกษาเนี่ยมันอาจจะต่างกันแต่ผลที่
ค่ะ
อืม
ได้เนี่ย ก็พยากรณ์เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเอ๊ะพยากรณ์บางทีถูกที่ผิดมาศึกษาโหราศาสตร์นี่ก็ทึ่งๆรู้ว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยโหราศาสตร์นี่ก็แม่นนะบางทีเราเรียนมาแทบตายเนี่ยโหราศาสตร์
อืม
ดูแล้วบางทีแม่นกว่าที่เราไปอ่านหนังสือตำรามาเยอะๆ
อ๋อเห
ค่ะ
นะครับ
รอคะอืมก็เลยศึกษาเรื่องราวเหล่านี้มาตลอดใช่ไหมคะ
ใช่แต่ก็ต้องใช้คู่กันเพื่อความรอบรู้ครับ
ค่ะ
อ๋อทั้งเทคนิคด้วยโหราศาสตร์
ผมก็เลยจะดูทั้ง fundamental ทาง fundamental ด้วยทางเทคนิคด้วยนำโหราศาสตร์มาด้วยสมัยแรกๆเนี่ยก่อนที่จะมาเนี่ยผมศึกษามาประมาณสัก10
ค่ะ
กว่าปีเนี่ยก็ไม่ใช่เก่งเลยนะครับก็ต้องไปอ่านตำราศึกษาก็ไปเป็นลูกศิษย์สำนักนู้นสำนักนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่สรุปแล้ว ต้องหาวิชาเองครับไปศึกษาที่นู่นที่นี่มาเนี่ยคอร์สศึกษาโหราศาสตร์เนี่ยมีคนสอนในตลาดศึกษาการเล่นหุ้นอะไรพวกจากโหราศาสตร์เนี่ยก็ 70,000 100,000 คอร์สเนี่ยฮะ
แล้วคนไปเรียนแล้วรู้ไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ผมที่ไปเรียนเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์ก็ติดหุ้นหมดเหมือนกัน เป็นโหราศาสตร์แขนงหนึ่งนะครับ
ตาย ทำไมล่ะก็รู้กัน
ค่ะ
ก็
หมดไปแล้วทำไมยังติดกันอีกคะ
คือแสดงว่ารู้ไม่แตกฉานนะครับ
อ๋อ
ผมก็ต้องพยายามหาแต่ก็รู้ว่าเนื่องจากการพยากรณ์ชะตาชีวิตการพยากรณ์เรื่องอื่นๆของเรื่องของคน
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจบางอย่างเนี่ยรู้แม่นหรือรู้ดีเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเอ๊ะต้องมีวิชาอะไรดีๆในนี้แน่เลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องไปศึกษาใฝ่คว้าหาความรู้เอา
อืม
อ่านหนังสือเองหรือไปหาตำราเองอ่านหรือก็ไปศึกษาจากแหล่งอื่นๆอีกเพิ่มเติม
อืม
ก็ศึกษาผมเนี่ยก็ศึกษาทั้งโหราศาสตร์ยูเรเนียนเลย
อืม
ศึกษาโหราศาสตร์สากลเสร็จแล้วก็มาศึกษาโหราศาสตร์ไทย
ค่ะ
อืม
ผสมกัน แต่มาบอกว่าโหราศาสตร์ไทยเนี่ยละเอียดมากที่สุดนะครับ
อืม
ก็ใช้แต่ต้องใช้ผสมกันนะครับมันมีแต่ละแขนงเนี่ยมีความดีมีมาผสมกัน
ค่ะ
เออ
พอทำเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ ทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาฮะเขียนมา3
ค่ะ
ปีแล้ว
อืมอืม
เป็นหนังสือคนรวยหุ้นรายปีโชว์ท่านผู้ชมหน่อยขออนุญาตคุณม่อนนะ
ค่ะเชิญเชิญค่ะ
ค่ะ
ทำหนังสือนี่ฮะ
<laughs> ช่วยกันขาย <laughs>
อันนี้ปีที่แล้วนะครับอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเล่มปีที่แล้วอันนี้ปีปัจจุบันมีหุ้นหลายตัวถ้าคนเคยอ่านเล่มนี้ก็คงจะรู้จักผมบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่
ต้องวิ
ก็คือใช้หลั
ใช้หลักโหราศาสตร์
กโหราศาสตร์ดู
โหราศาสตร์บวกเทคนิค
อ๋อ อ่าฮะ
อ๋อ
fundamental ในเบื้องหลังก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับนะ เล่มนี้นะครับเล่มปัจจุบัน
แล้ววิ
ทำมา3 ปีแล้วเล่ม3เล่ม
อ๋อก็เป็นวิชาโหราศาสตร์ที่อาจารย์เอามาทำนะฮะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
แล้วมันสามารถระบุชัดเจนว่ามันประสบความสำเร็จขนาดไหนถึงต้องใช้แนวทางนี้คะ
คือพอเราศึกษา
เออ
ถึงขั้น คือตัวผมเองก็ถือยังไม่สุดยอดนะครับ
อืม
ก็ต้องศึกษาอีกเพราะเป็นวิชาใหม่เพราะปกติโหราศาสตร์เนี่ยมีมาเป็นพันปีแล้ว
ค่ะ อืม
ผมมาเพิ่งศึกษา10 ปีเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ยังน้อยมากเพียงแต่ว่าครูบาอาจารย์เก่าๆท่านก็ทำมาเพียงแต่ผมมาประยุกต์ใช้พอทำแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทำรายปีเสร็จเนี่ยทำสัก2 ปีเห็นได้ดีผมก็เลยทำรายเดือนขึ้นมา
อืม
นี่ครับรายเดือนนี่เล่มปัจจุบันนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อันนี้เล่มเดือนที่แล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเป็นวารสารรายเดือนนะครับ
ค่ะ
เออค่ะ
อือฮึ
ทำก็คู่ๆกันในวงการนะครับก็เป็นเกี่ยวกับวารสารคนรวยหุ้น
อืมค่ะ อืม
ก็มาอ่านก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง
แล้วสำเร็จไหมคะ
ถือว่าดีครับ
เหรอ
คือในหนังสือเล่มนี้คงเป็นโหราศาสตร์ part หนึ่งเป็น fundamental part หนึ่งเป็น
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
technical part หนึ่งก็ผสมกันไปเพียงแต่ก็
เออ
จุดมุ่งหมายเนี่ยของผมเนี่ย ต้องการทำให้สำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยต้องดูมีเวลาไปดูหุ้นทั้งวันเพราะ
ค่ะ
อ๋อ
ว่าผมคิดว่าคนทำงานที่มีอาชีพจบวิศวะจบหมอเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
หรือจบอะไรเนี่ยมีคุณค่าในตัวเองไม่ควรที่จะต้องสละอาชีพของตัวเองที่เก่งๆ
ค่ะ
มาเล่นหุ้น
แล้วก็มาเล่นหุ้นเพราะว่าทำให้อย่า
อ๋อ <chuckles>
<laughs>
งพวกหมอวิศวะเนี่ยหลายคนมาเล่นหุ้นเนี่ยหมอก็ไม่ได้นะ
เสียสมาธิ
อือหือ
เสีย เขาเรียกว่าเสียทรัพยากรของประเทศ
เสียสมองหมอ
ลงทุนใช่ใช่ฮะ
มาเล่นหุ้น <laughs> ค่ะ
คือเราก็ใช้ว่าเล่นได้ไงแต่ไม่ต้องเฝ้า
ค่ะ อ๋อ
ผมของผมก็เลยก็ศึกษาวิชานี้แต่ก็ได้ด้วยว่า
ค่ะ
หุ้นตัวไหนจะดี
อันนี้ระบุเป็นตัวได้เลยอะค่ะ
อืม
ระบุเป็นตัว
อืม
ผมเนี่ยผมระบุเป็นตัวหุ้น หุ้นตลาดหุ้นรวมเนี่ยผมไม่ค่อยดูเพราะว่ามันจะขึ้นจะลงเนี่ยผมไม่ได้เน้นในเน้นเล่น TFEX ผมก็ไม่ค่อยจะสนใจมากเท่าไหร่เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเล่น TFEX เนี่ยจะต้องเฝ้าส่วนใหญ่แล้วก็เสี่ยงมากดู เสี่ยงมากก็คือถ้าดูได้เนี่ยถามว่าดูได้ไหมผมก็
เออ
เขาคิดว่าน่าจะดูได้แต่ผมไม่อยากดูเพราะถ้าดูเนี่ยมันต้องมานั่งเฝ้าทั้งวันแล้วผมอยากจะทำอื่นๆด้วย
อ่ะ อ๋อที่ทำมา3 ปีก็พูดถึงเรื่องราวโหราศาสตร์เนี่ยแหละค่ะ
ใช่ฮะ
เออ
อย่างหุ้นที่ผมเคยแนะนำมา3 ปีตลอดอยู่ตัวเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
อ่าฮะ
ตอนหุ้นตั้งแต่หุ้นชิน ก่อนจะเปลี่ยนเป็นอินทัสเนี่ย
ค่ะ
อินทัส
ตอนนั้นราคาประมาณสัก20กว่าถึง30เนี่ย
ตอนขอ
ผมแนะนำมา3ปีเลยตอนนี้ขึ้นไปเกือบ 109แล้ว
ทำไมถึงไปจับเอาอินทัสมาแนะนำคะตอนนั้น
อืม
ก็ดูว่ามันจะดีครับมันกำลังจะขึ้น
ดูจากไหนคะ
อ๋อ
ดูจากชะตาชีวิตเขา
ดูแบบไหนคะ
ชะตาชีวิตจาก
ชะตาชีวิตก็เหมือนก็ดูโหราศาสตร์ก็เอาโหราศาสตร์มาจับกับ
อ๋อ
ค่ะ
เทคนิคอล
พื้นฐาน
พื้นฐานมาจับกับเทคนิคอลดูนะฮะเพราะว่าหุ้นชินเนี่ยโดยมากผมตอนนั้นผมที่ดูเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล
ค่ะ
คนเขาบอกโอ้คุณกล้ายังไงบอกหุ้นชินเนี่ยหุ้นคุณทักษิณเนี่ยมันจะขึ้นได้ <laughs> ผมก็บอกผมไม่รู้ล่ะ
<laughs> กลางตำราเลยเหรอ
อะผมก็ไม่บอกไม่รู้ล่ะผมก็ดูว่ามันจะขึ้นนะตอนนั้นประมาณสัก20ไม่ถึง30
อ๋อ
บาทผมบอกมันจะขึ้นนะขึ้น3ปีด้วยแล้วผมก็แนะนำมาทุกปีเลย
อืม
ค่ะ
มาปีปัจจุบันเนี่ยก็แนะนำ ว่ามันจะขึ้น เกือบร้อยประมาณ 90กว่าบาท
เออก็ตาม อ๋อ
90กว่าบาทเพราะฉะนั้นหุ้นที่ดูขึ้นเนี่ยมันผมมักจะดูอยากจะได้หุ้นที่มันขึ้น3เท่า4เท่าหรือ300 300 400%
แต่แต่ต้องถือไป2-3 ปีไม่ใช่แบบให้วันนี้มาพรุ่งนี้
แล้วแต่ คือถ้าถือเนี่ยต้องคอยหน่อย
ค่ะ
คืออาจจะไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้หรือเป็นสัปดาห์นึง
เพราะชีวิตมันก็เหมือนกับชีวิตคนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ชีวิตคน
มันก็เติบโตของมันไป
ใช่มันเติบโตขึ้นไปตอนจะโตจริงๆ
อ๋อ
เจอคลื่นเจอฝนตกเจออะไร
เนี่ยมันจะโตอาจจะเติบใช่ มันอาจจะต้องคอยสัก ของผมบอกหุ้นเนี่ยบางทีต้องคอยหลายเดือนบางที5เดือน6เดือนนะฮะ 5 เดือน6เดือน
ค่ะ อ๋อค่ะ เออเออเออ
แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยเกินปีนึงแต่ก็บอก5เดือน6เดือนจะมาช่วงไหนช่วงไหน
ด้วยหลักของ
ด้วยหลักของวิชาเนี่ยดูว่าจะมาที่บอกว่าวิชาอย่างนี้เพราะว่า
ดวงดาว ค่ะ
ตอนที่คนไม่สนใจแล้วราคามันจะต่ำเก็บได้เนี่ย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อืม
ราคาจะต่ำไม่ค่อยต้องแย่งกับใครค่อยๆซื้อเก็บไป
อ๋อค่ะ
แล้วเราไม่ต้องมาเฝ้าเยอะก็คอยสั่งให้บล็อกเกอร์
อืม
คอยซื้อตัวนี้แล้วนานๆตั้งทิ้งเคาะทีนึงแล้วก็เอาเวลาไปทำงาน
เออ ค่ะ
ค่ะ
เวลาทำอย่างอื่น
แล้ว
แล้วนี่วัดได้เหรอฮะว่ามันสำเร็จนอกจากชิน
ชินนะฮะ
ตัวอินทัช
มีหุ้นอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อสักปีที่แล้วเอาปีที่แล้วก่อนธันวาเนี่ย
ค่ะ
ปีสักปี54 55เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มีหุ้นตัวเอ็นปาร์ค
เออ
มีผมว่าวิเคราะห์หุ้นอีกตัวเทียบกันนะครับอีกหุ้นตัวผมไม่บอกแล้วกัน
ค่ะ ดาวเหมือนกัน
นะฮะเหมือนกันอ่ะประมาณสตางค์2สตางค์เหมือนกัน
อ๋อ
ผมก็บอกว่าเอ็นปาร์คแล้วบอกเคยบอกว่าเขียนไปในหนังสือบอกว่าหุ้นตัวนี้ไม่ตายหรอก
คุณสร้างเศรษฐี
ค่ะ
เรียกว่าหุ้นสร้างเศรษฐี
เออจำได้
โอ้โห
นะครับตอนนั้นหุ้นสร้างเศรษฐีตอนนั้นสตางค์หนึ่ง2สตางค์ผมบอกซื้อใครอยากจะได้บ้านได้รถยนต์
อ่านหัวแก่
ซื้อหุ้นตัวนี้เป็นเงินดาวไว้
ขนาด
โอ้โหฟัน
เงินดาวประมาณ
นั้น
ฟันธงฟันธงได้เลยเหรอะคะอืม
10% 10% ไม่ 20 ใช่ ปีนั้นใครๆก็บอกร้องยีหุ้นตัวนี้นักวิเคราะห์บางคนก็ตายซากไปแล้ว
ตายเคยเจอ7 บาทเท่าไหร่ตอนนั้นอะเจอมากลับมาตังค์เดียว
ตายซากไปแล้ว บางคนบอกว่า ใช่ซื้อหุ้นตัวนี้นะเอาปืนมาจ่อหัวผมยังไม่ซื้อเอาปืนมาจ่อผมยังไม่ซื้อเลย
ค่ะ อืมอืมค่ะ
ค่ะ
หุ้นมันตายไปแล้วไปสนใจอะไรมัน
ค่ะ
ผมบอกว่าพอผ่านวิกฤตไปแล้วเนี่ยมันจะไป
ค่ะ อืมก็
บอกว่าถือทนถืออย่างน้อยประมาณสักปีหนึ่ง
หุ้น แล้วนี่มันจะรอดอีกไหมล่ะไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยมันเกิดเรื่อง
ตอนนั้น 2 สตางค์ขึ้นไป
20
24 23 24
เออ
ค่ะตังค่ะ
ตังค์
ค่ะ
ก็ประมาณสัก10 เท่า12 เท่า
อือฮึ
นะครับก็พันกว่าเปอร์เซ็นต์
แล้วตอนนี้มันเท่าไหร่ตอนนี้มันเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้ประมาณ67 67
แล้วมันจะรอดชีวิตอีกไหมฮะหรือมันจะตายกันอีกรอบตายซากไหม
67 เนี่ยตอนก่อนที่ลงมาเนี่ย มีการเพิ่มทุนอยู่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
3 สตางค์พวกคนเพิ่มทุนก็คงจะขายกันหมดแล้วตั้งแต่สัก3 สตางค์คงจะได้นะฮะ
อืม ค่ะค่ะ แล้วตอนนี้มัน7 ตังค์ละฮะ
6 ตังค์7 ตังค์เนี่ยคือถ้าตัวนี้ถ้าผมบอกเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ว่าไปได้เพราะตัวนี้ถ้าดูชีวิตแล้วเนี่ยในช่วงอีกประมาณสัก
ฮะ
7-8 ปีหน้าเนี่ยโอ้โหบูมมากเลยยิ่งใหญ่กว่าตัวนี้อีกถ้าคนถือนะครับแต่ตัว
ตัวไหนอ่ะ
N-Park เนี่ยนะครับแต่ว่าช่วงของหุ้นขึ้นเนี่ย
อ๋อ อ่ะ
หุ้นขึ้นเนี่ยคือมันก็ขึ้นตาม wave นะครับไม่ใช่ขึ้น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 แล้วมันไม่ลงเพราะปกติเทคนิคเนี่ยพอหุ้นขึ้นปั๊บหุ้น
อืม ค่ะ
wave หนึ่งพอ wave สองมันก็ลงนะฮะขึ้น
ค่ะ
wave สามขึ้น wave สี่มันก็ลง
เออ
จะเรียกว่าพักฐานหรืออะไรก็ได้เพราะฉะนั้นมันขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า
ค่ะ มีชีวิต
มันจะลงไม่ได้
เจ๋งเจ๋งอืมอืมอืม
จะลงได้เนี่ย ผมก็ขึ้นอยู่กับท่านที่ถือว่าจะเล่นเป็นรอบหรือจะถือยาวๆ
ค่ะอ๋อค่ะ
นะครับ
อ่ะไหนๆก็มาแล้วในรายการ Business Line เพราะแต่ละคนเซียนแต่ละท่านมา มักจะฝากเขาเรียกว่าที่ระลึกให้กับแฟนๆรายการนะคะ
ครับ
วันนี้อาจารย์จะมีหุ้นตัวไหนที่ฝากให้ตาม
ฮะถ้าฝากตาม
ว่าเป็นหุ้นดวงดาวที่อาจารย์เลือกมาแล้ว
เลือกมาแล้วเนี่ยตอนที่ผมบอกตัวเนี้ยก็ขึ้นไปหน่อยหนึ่งแล้วแต่ก็ยังขึ้นได้อีกเป็นปี
ค่ะ อ่า
นะมี ITD กับ
อ่ะ
TMB นะครับอันนี้คือนะ
ITD ขึ้นแล้วนะ
ขึ้นไปแล้วนิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยเองเหรอ
ขึ้นไปนิดหน่อยรอบขึ้นใหม่เนี่ยขึ้นได้อีกครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs>
แต่หุ้นที่จะวัดพลังเยอะๆเนี่ย
วัดฝีมือ
ต้อง วัดฝีมือเนี่ยว่าจะแจ๋วหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ ค่ะ
จะได้เยอะๆไหมเนี่ย ก็ต้อง N-Park
เอายังเชียร์
กับ GJS ยัง
GJF
GJS เนี่ยตอนนี้ราคาใกล้ๆกัน ราคา6ตังค์7ตังค์6ตังค์7 ตังค์
เท่ากับ N Park เหรอฮะโอ
เท่ากับ N-Park
้ แม่ เหรอ
ต้องคอยอีกประมาณสักเดือน2เดือน
อ๋อ
คงเห็นผล
ถ้าลงทุนต้องรอสัก2-3 เดือนใช่ไหมฮะ
2-3 เดือนถ้านับจากนี้นะครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แต่ตัวนี้ผมก็เคยบอกมาขึ้นไปประมาณสัก8กลาง9ตังค์ทีแล้วพอดีมีข่าวคุณประชา
เออ เออที่โดนอ่ะฮะ
คุณที่โดนจำคุก12 ปีนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
คนเลยทิ้งกันใหญ่เลย
โอ้โอ้
ลงมาถึง
ค่ะ
5ตังค์6ตังค์นะฮะตอนนี้ก็เริ่มขึ้นใหม่นะฮะ
โอ้โหดีอ่ะ อืมน่า
แต่มีคนถามเหมือนกันว่าตายไหมตัวเนี้ย
อืม
บอกไม่ตายหรอกคนตกใจก็คงจะมีนะครับ
ค่ะค่ะโอเคมันไม่ตาย
ไม่ตายยังไม่ตายครับยังไม่ตาย
<laughs> หุ้นตัวนี้แบบมีตำนานจริงๆนะ
ฮะฮะ
อ่ะเวลาเราน้อยค่ะอาจารย์ถ้ายังไงก็มีโอกาสเราก็คุยกับพี่เพิ่มสินเพราะเรื่องราวเหล่านี้เองกำลังได้รับความสนใจจากนักลงทุนกันมากขึ้นนะฮะเราก็มีทางให้ข้อมูลในทุกเรื่องราวตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเจอกันใน FM 89.5 ทุกวันอาทิตย์ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จะได้เป็นความรู้ให้นักลงทุนได้รู้กันแตกฉานกันมากยิ่งขึ้นทุกกระบวนท่านะฮะ Line and Life นะคะและเราก็จะมีข้อมูลตัวนี้นะเพื่อให้นักลงทุนมีช่องทาง
ครับมีช่องทางใหม่อีกช่องทางหนึ่ง
นะในวันอาทิตย์เนาะที่ไปด้วยกันนะที่
ครับ
FM 99.5 นะคะเวลาประมาณ 15 เอ้ย 16 17ถึง18 นาฬิกา
เจ็ด ค่ะ
ที่เจอกัน
อืม
ก็เผื่อเป็นความรู้นะลงทุนระยะยาวชอบเหมือนกันนะ
อืม
ครับ
ที่ลงทุนอะไรให้มันยาวยาวแต่รู้ทางมันนิดนึง
ครับ
ตรงนี้จะได้สบายใจไม่ต้องแบบโอ้โห
คือเหมือนกับเลือกทางถูก
ค่ะ
นะแล้วก็บริหารความเสี่ยงได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับเสี่ยงน้อยฮะเสี่ยงน้อยจะบอกไม่เสี่ยงเลยก็ไม่ใช่เพราะบางทีดูผิด
ต้อง เสี่ยงน้อยค่ะ เพราะวงการนี้
อ่า
<laughs> มีเราให้ไว้ประมาณสัก 10% 10-20 นะครับ
มันคือก็มีผิดส่วนหนึ่งนะคะ
มีผิดส่วนหนึ่งเพราะมันเป็นวิชาใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะก็ค่อยๆเรียนรู้กลยุทธ์ดังกล่าวนี่แหละหากินกันไปนะคุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่านนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันณัฐการบุญสอนและคุณเพิ่มสินรวมทั้งคุณนภาพรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ